สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดข้าวแต๋นเนาะค่ะ <laughs> พอดีอันนี้เป็นข้าวเก่าเนาะค่ะ เขาสิเป็นแบบผงๆเนาะค่ะนี่ค่ะ ผงๆแบบนี้เนาะค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆเลยค่ะ เราก็สิเอาเกลือโรยใส่เนาะค่ะ นะ เขาเป็นข้าวเก่าเนาะค่ะ อันเสียดายเนาะค่ะ และเป็นแบบผงๆเนาะค่ะ เป็น เป็น มันเหนื่อยเนาะค่ะ เว้าง่ายๆอะ <laughs> มันบ้านเราคือมันเหนื่อยเนาะค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นข้าวแต๋นเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เราเอาเกลือใส่เลย แล้วก็สิเอาไปตากเนาะค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นเนาะค่ะ กับข้าวเหนียวดำเนาะค่ะ ผสมข้าวเหนียวขาวเนาะค่ะ ของญี่ปุ่นเนาะค่ะ เราสิเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆเนาะค่ะ จริงๆเขาเจ้าสิมีอันอิหยังแนวฝาครอบนั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เราบ่มี เราก็สิเฮ็ดก้อนน้อยๆ แล้วก็สิไปตากเนาะค่ะ บีบบีบบีบ เฮ็ดก้อนบ่ใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวเวลาทอดเขาก็คือสิใหญ่เองอยู่เนาะค่ะเนี่ย พองออกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็สิเอาไปตากเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวที่เราเอาไปตากเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาทอดเนาะค่ะ อันนี้ทดลองทอดก่อนเนาะค่ะ หนึ่งอัน เราก็สิเอาลงไปเนาะค่ะ มันแห้งแล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เราใส่แล้วเนาะค่ะ เราก็จะใส่เรื่อยๆเนาะค่ะ หยอดใส่หยอดใส่แบบนี้เนาะค่ะ สิบ่ใส่หลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิหวานโพดเนาะค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ ง่ายๆ แบบนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทั้งเบิดก็ได้ถาดหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิมาลองกินเบิ่งเนาะค่ะนี่ โอ้ยังร้อนๆอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาเย็นๆก่อน อันนี้เนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวเด้อ ฟังเสียงเด้อ อืม มัน หวานหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าปลาใส่น้ำตาลหลายเนาะค่ะ อืม นี่ค่ะ อันนี้เสร็จเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาใส่ในขวดโหลเนาะค่ะ ว่ามันกรอบ แบบนี้เนาะค่ะ อุ้ย มันแตกเนาะค่ะพี่น้อง ต้องปล่อยให้เขาเย็นก่อนเด้อค่ะ จั่งเอาใส่ มันสิได้ดนอยู่บ่เนี่ย ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ขวดโหลไว้เนาะค่ะ แล้วเราจั่งปิดฝาไว้ก็ได้เนาะค่ะ ย่านมันอันบ่ทันได้เย็นคักเนาะค่ะ ย่านใจร้อน เดี๋ยวเอาเปิดไว้ก่อนเนาะค่ะ เปิดไว้แบบนี้จักหน่อยก่อนเนาะค่ะ อันนี้เขาเย็นแล้วก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะค่ะ ก็เลยสิเปิดไว้จักหน่อยก่อนแล้วจั่งสิปิดเนาะค่ะ จั่งสิเอาฝาปิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เหลือเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกินเนาะค่ะ กรอบมากค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะค่ะ มันๆเค็มๆค่ะ อืม แซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องง่ายๆ เฮ็ดกินก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นจะมีเยอะแยะเนาะค่ะ ตามซุปเปอร์เนาะค่ะ